สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เทวีไหมพรมนะคะ สำหรับอุปกรณ์ถักร่มก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะคะ สำหรับร่มถักเราสามารถที่จะถักไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ มาดูกันว่าในอุปกรณ์ถักร่มมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นร่มใส ร่มใสมีขนาด ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ เป็นขนาดที่นิยมใช้โดยทั่วไป เป็นขนาดของผู้ใหญ่ใช้นะคะ แล้วก็จะมี pattern มี pattern ให้เลือกหนึ่งลาย สำหรับ pattern มีไม่เยอะแล้วนะคะ หมดชุดนี้ก็จะไม่ได้ปริ้นเพิ่มแล้วเป็น pattern ฟรีจากแอป Pinterest ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปหาดูเพิ่มเติมได้นะคะ และก็ไหมถักสองม้วนต่อหนึ่งชุด ไหมถักเป็นไหมใช้นี่เบอร์สิบแปด ซึ่งมีขนาดที่เบาและเหมาะในการถักร่ม ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป หนึ่งชุดใช้สองม้วนจำหน่ายในราคาชุดละ สามร้อยบาท ราคาเดิมนะคะ มีเก็บปลายทาง เก็บปลายทาง สามร้อยสิบบาท คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถ ทักเข้าไปสอบถามที่ Facebook เทวีไหมพรม หรือเพจเทวีไหมพรมอุปกรณ์งานถักได้ตลอดเลยนะคะร่มใสรุ่นนี้มีมีความแข็งแรงพอสมควรเลยค่ะ มีเนื้อผ้าที่หนา ตามจับที่แข็งแรง ผ้าร่มที่ถักเสร็จแล้วก็จะประกอบออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวร่มใส จะอยู่ด้านนอก อันนี้คือตัวร่มใสจะอยู่ด้านนอกนะคะ ส่วนร่มถักก็จะอยู่ด้านใน สามารถใช้งานได้จริง จะใช้เป็น ของขวัญของฝากให้กับ คนที่ท่านรักในช่วงปีใหม่นี้ก็ได้นะคะ ส่วนด้านนี้คือลายหัวใจสื่อรักนะคะ มอบเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ได้ดีเลยทีเดียว ส่วนลายนี้เป็นลายผีเสื้อ ไม่เกี่ยวกับน้องเหมียวนะ มีตังเข้าไปทำไมล่ะลูก ออกมาเร็ว และอีกหลายๆลายค่ะ สนใจสีไหนลายไหนทักเข้ามา สั่งได้ที่ เฟซบุ๊ก เทวีไหมพรมนะคะ ซื้อใหม่แถมแมวเลย